ในโลกที่โหดร้ายโลกนี้ ได้มีซอมบี้และสัตว์กลายพันธุ์ต่างๆ ลุกรานอาณาเขต พวกเราเลยจะต้องเอาชีวิตรอด ทุกคนต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงอาหาร และความอยู่รอด กัน เราไม่สามารถไว้ใจทหารหรือใครได้อีกต่อไป สวัสดีครับ วันนี้พบกับ มายคราฟเอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ซอมบี้นะครับผม อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้ว โอ้โห จะจบกันแล้วครับซีรีส์นี้ก็ตามสัญญานะครับผมซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ซีรีส์นี้ อี พี นี้เราจะมาบวกกับซอมบี้โชว์นะครับ นี่เรามีชุดเกราะที่โคตรจะโหด แต่ทำไมมันยังตีกูเข้าวะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วชุดเกราะโอ้โหยังโหดเลยมึงตีเข้าวะ โอเคครับเราก็จะมาสู้กับซอมบี้นะครับ เราจะมาถลุงทองในบ้านเราทั้งหมดนะครับผม นี่ครับมีก็มีประมาณนี้เลยครับทองในบ้านเรา เฮ้อมันช่างน้อยนิดจริงๆอะโอเคได้ประมาณนี้แล้วเราก็จะทำแอปเปิลทองกันเลยครับผมแอปเปิลทองได้มาสิบสี่อันเองอะโดเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปทำไมเนี่ยโอเค เราจะไปบอกซอมบี้กันครับ คลิปนี้เป็นการ fighting ซอมบี้ครั้งสุดท้าย มาเลยกูให้หมดยกครัวเลย เพราะกูมีความเร็วมากหลบหลบหูว่าไงมึงมุมแล้วตีกระเด็นด้วย ตีกระเด็นด้วยปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โห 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 มา มากันใหญ่ มา อืม มี กูก็มีปืนไอ้เวนจัดการนี่ก่อนเลย จัดการ อืม มา มา อะไร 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 หมี หมีก็ไม่เว้น นี่ไง ชึบ อืม กระโดดสูงครับ อืม ปรสิตดอก ปรสิต โอ้ย เจ็บ อืม ตาขาวมาแต่ไกล อืม อืม หมีก็ไม่ตายสักที ซอมบี้ปกติ มึงยังไม่เข็ดใช่ไหม เราก็โหดเกินไปว่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้ นี่ นี่ มึงระเบิดทีเดียวตาย แต่ไม่รู้ว่าใส่ชุดเกราะนี้มันจะระเบิดทีเดียวตายหรือเปล่า ไม่กล้าเสี่ยง โอ้ย ตีกระเด็นเลย เมื่อกี้เห็นม่วงม่วงเห็นม่วงม่วง เห็นม่วงม่วงเห็นม่วงม่วงแหม อี พี แรกๆมึงก็ทำไว้ซะแสบนะ ทำไว้ซะแสบนะไอ้โง่เฮ้ยทำไมตีแรงวะ เออเออเอ้ยกูกินแอปเปิลทองแล้วเฮ้ยตีเบาหน่อยก็ <laughs> โอ้ยตีเบาหน่อยก็ได้เฮ้ยเวลสามสิบแล้วว่ะผมไป enchant เกราะ สัก สักหนึ่งส่วนก็พอละ ขอ enchant เกราะสักหนึ่งส่วนก่อนนะฮะ กิน ไปครับ แล้วทำไมมีซอมบี้อยู่ตรงนั้นวะ กระโดดข้ามมาเลย โห ถ้าไม่บอกว่าบินได้นี่นึกว่าไอรอนแมนนะเนี่ย เอ้ย อะไรวะกูพูดอะไรของกูเนี่ย เออช่างมันนะเอากระสุนออกมา อะไร อะไรเราอะอะไรเราอะ เฮ้ยเฮ้ยตีตีตีถี่ไปตีถี่ไปอืม มีรถติดอยู่แล้วเราก็จะขอชุดมาอีตรงนี้เลยน่าจะ enchant คุ้มที่สุด ได้คงทนกับป้องกันอะไร ป้องกันมาครับผม โอเค เราจะไปบวกกันต่อเลยพื้นที่แบบ ตรงนั้นเลยดีกว่าเออ โห ถ้าบินได้เนี่ยเป็นชุดเกราะไอรอนแมนเลยเนี่ยเสียดาย มันแค่กระโดดสูงชึบชึบ ชึบ creeper โอ้ยตัวอะไรตีกระเด็นมาตรงนี้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการ creeper ก่อนครับ มันระเบิดมันอันตรายมันอันตรายมันอันตรายอะไรครับผมอะไรครับอะไรครับอะไรครับนี่ก็ จุนเอ้ย ระเบิดเลยเหรอระเบิดเลยระเบิดระเบิดเลยเหรอระเบิดเลยเหรอ อืมกระโดดยิงปังปังโหโดนทุกนัดอืมกระโดดไปนะ ชืดชืด แหมมีชุดเกราะแล้วกูเปรี้ยวมากอืมมีมีการ stun stun เหรอนี่ชุดเกราะกูถึกมากนี่นี่นี่ นี่วะเอื้อ หืมโชคดีชุดเกราะที่เอ้ยกูจะกดถ่ายรูปต่อไปกูกดเด้ เฮ้ยเบื่อ ขอล่อล่อมันมาเยอะก่อนนะครับผมค่อยถ่ายทีเดียว ล่อมาล่อมา มามานี่มานี่ มานี่มานี่เออมามากันให้หมดมากันให้หมด มากันให้หมดมากันให้หมด มากันให้หมดมากันให้หมดเออ ชึบ มามามาเรียงหน้ากระดาน เรียงแถวหน้ากระดาน เรียงแถว เรียงแถวมา แช่ไปหนึ่งดอก ชึบกระโดดมาก่อนครับผมกระโดดมา ขอเอารูปสวยๆหน่อย แชะเฮ้ยลืมปิด แชะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคได้ภาพปกแล้วที่เหลือก็ช่างมันกินก่อนกินก่อน ยำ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  ชุบชุบปืดีเคลียร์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 โอ้ยกูชอบไปกูชอบกด อี วะ อย่าเพิ่งเช้านะ ขอบวกสักสองวันครับผม นี่นี่นี่โอ้ยจะเช้าแล้วอ่ะจะบวกไปสะใจไปจุใจเลยเฮ้ยระเบิด อือหือ หมีนี่ก็อยู่ยงคงกระพันจากไอ้นี่ด้วย โอ้ยชุดชุดหนาเหรอคิดว่าชุดมึงหนาเหรอชุดชุดหนาเหรออืมหนาแค่ไหนก็แพ้ปืน โอ้ยจะเช้าแล้วว่ะเดี๋ยวต่ออีกวันนะผมเดี๋ยวตัดไปอีกวันนึงเลยโอ้ย อืม ก็มาดิครับก็ก็มาดิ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 ว้าย พอมดไม่ได้เจอกันนานคิดถึงกันไหมคิดฉันรู้ว่านาย คิดถึง เฮ้ยมึงปาพิษใส่กูเหรอ ตัวก็ไรประโยชน์ยังจะทำตัว อีกน่ารำคาญดิโอ้โหเว้ยแล้วกูวันนี้กูพูดไม่เป็นคำพูดป่ะ เฮ้ย พี่เบิ้ม ผมเนี่ยเห็นพี่อ่ะ เก๋ามานานแล้วนะพี่ ลองกับผมสักตาไหม คลายตัวพวกนี้ก่อน ชึบอืม ดีไปก่อนครับหนึ่งที โหโห มาพี่เบิ้ม นี่นี่แล้วมันก็ติดพิษ ติดพิษอีกนานไหม เราจะใช้ปืนยิงเขาก่อนนะครับ เออ กินแอปเปิลทองแล้วก็ ไปบวกกับเขาเลย ชุดเราค่อนข้างถึกครับไม่ต้องกลัว นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่เขาตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรยิงกู มึงมาอาจยิงกูเหรอ เฮ้ย อึ๊บ นี่ก็เสือกเก่งนี่นี่ นี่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 ผมว่านี่พี่พี่พี่ทำก้างไว้หลายคลิปอือภาคภูมิใจกับตัวเองจังเลย แต่ว่า คุ้มไหมเนี่ย โอ้ยเกือบตาย ไม่ได้เกือบตายแล้วเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยเราแบบสุดยอดเลย โหยังมีเหลือยังมีเหลือไอตัวนี้ไอตัวนี้วิ่งเร็วแล้วตีแรงมากยิบ เอาเลยเอาเอาเลยไปไหน เลยไปไหนเลยไปไหนครับผมอยู่ตรงนี้เลยไปไหนถึกแล้วเราอะถึกเหรอถึกมากเหรอ เฮ้ยถึกจริงต้องตัวนี้ ถึกจริงต้องตัวนี้ถึกจริงต้องตัวนี้นี่มาตีมาตีก็มาดิครับโอ้ยมีกระตุกนิดนึงนี่กระโดดมาติด critical ติด critical critical มาตีมาตีตีเลยตายครับผม ฮ่าไม่มีอะไรคณามือนะฮะ เดี๋ยวตัดไปครับช่วงเช้าเอ้ยช่วงตอนคืนต่อเลยครับ เราจะ สู้วันที่สองเลยฮะไม่หวั่นไม่หวั่นเอ้ยเวลสามสิบแล้วอัพได้อีกอันนึง ขอไปอัพก่อนดูดิว่าเราจะได้อะไร ไปก่อนเลย จึ๊บโอ้โหกระโดดสูงมากกระโดดสูงจุ้ม ไปกระต่ายเลยโกกระโดดสูงไปกระต่ายเลย ผมมีชุดเทพแล้วอะสุดยอดเลยไม่กลัวอะไรแล้ว แม้แต่โอ้ กระโดดสู่ซอบล็อกเลยโหชุดนี้มันโกงจริงๆ เราคราฟได้ตั้งนานแล้วปะ ถ้ากูเพิ่งรู้เนี่ย กูว่ายังคราฟไม่ได้เออเดี๋ยวจะมาทำอะไร อ๋อจะมา enchant ชุด กระโดดไปชึบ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  enchant หน่อยครับเอา enchant อะไรดี เอากางเกงแล้วกันนะครับน่าจะคุ้มอยู่ แม่ม ได้ ได้การป้องกันมาอย่างเดียวเองเหรอโอ้อะไรวะโอเคครับเราตัดไปตอนกลางคืนนะฮะผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาคลิปเป็นมากกว่านี้นะโอเคเจอกันตอนคืนครับผมไปแล้วปิ้ว โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วหรือว่ามืดแล้วแต่ว่ากูมองไม่เห็นวะ น่าจะมืดแล้วแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มมาก็ตีเลยเหรอผมได้ไปครับดาบคาตานะมาแล้ว โอ้ได้ไปอัปเกรดด้วยครับผมได้เป็นความคมกับกวัดแกว่งดาบและก็เด่นมานะโหโหดมากครับ ผมบอกได้ว่าศึกในคืนนี้ผมจัดเต็ม ไม่กลัวซอมบี้หน้าไหนแน่นอนครับผมไม่กลัวไม่กลัวแน่นอนโอ้โหดาบโหดกับชุดเกราะโหดขนาดนี้จะกลัวอะไรได้นี่ไง อืมขึ้นมาทำไมมันดับอะไรวะ อ๋อเวล ห้องอาหารกระป๋อง ชึบกระโดดแบบ สูงเกิน ชึบกระโดดปังปังปัง ปัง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 เกือบตายเอ้ยไม่ใช่เกือบตายตายไปแล้วโดนย่างสดอืมตีไม่โดนตีใหม่ได้เว้ย ไหนกูอยากโดนลุมอ่ะอืม skeleton เจ้า ไม่มีโครงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มีโครงกระดูกไม่มีกล้ามเนื้อนี่ นี่มาเลยกูต่อให้สามตัวเลยสามสี่ห้าตัวเลยนี่โอ้ตายสองครับตายสองยังไงยังไงพี่ เห่าอยู่ได้ นี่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 โอ้ตีกระเด็นไกลมากนี่ไง ตัวบ้าอะไรมันเห่าเนี่ย ตามไปเลยฆ่าเลยตามไปเออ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  ตามเอ้ยอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเออตีไม่โดนเข้าใจปะ โหกระโดดมา มา ฉันไม่ยอมแพ้พวกนายหรอก มาเลยเจ้า creeper นี่ชึบ ฟัน ชึบกระโดดมาหลบซิกแซกฟัน ยิงยิงไม่เข้าก็ยังจะยิงอีกมาพลทหาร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 ได้ยิงเหนียวเหนียวเหนียวอะไรก็ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้ อ้วนปรสิตหรอ ต้องต้องกลัวไหมเนี่ยโอ้ยกลัวจังเลยนี่ไง มีตัวอะไรถึกๆอีกไหม เนี่ยเห็นเบื่อแล้ว skeleton ก็เบื่อแล้วเบื่อเข้าใจไหมคำว่าเบื่อ ยิงอยู่ได้ยิงอยู่ได้ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันเป็นตัวแรกๆที่โผล่มาในซีรีส์เลย นี่ทำให้กูเกือบตายด้วยจริงแค้นมาก อืม อืมในตัวนี้ก็วิ่งเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ยจะพังแล้วเหรอ เออของพวกนี้ไม่อยู่ทนเลย หมีวะหมี โอ้กระจอกเกินตีเอ้ยแหลกแหลกตีไม่เข้าก็อยากจะตี เข้าใจโอ้ยถึกอยู่นะถึกอยู่ อะไรอะไรอะไรครับ ไอตัวนี้เหมือนกันชอบมาเป็นฝูงไอ้นี่ด้วย ไม่เจอกันนานเป็นไงมั่งล่ะ โหมามากันเต็มมากันเต็มมากันเต็ม มากันเต็มมากันเต็ม ชึบมากันเต็มสไปเดอร์แมนเหรอเอ้ยสไป เดอร์เอ้ยแมงมุม ตามมายันใต้น้ำ ตามมายันใต้น้ำครับ ดาบก็จะพังอืมจะรอดคืนนี้ไหมเนี่ยดาบ ดาบจะรอดคืนนี้ไหม ถ้าไม่มีดาบกูจะใช้หมัดต่อยกับพวกมึงนี่แหละมาดิ มาตี ตัวอะไรอีกตัวอะไรอีกเห็นตัวไอ้ม่วงๆอยู่แถวนี้นี่ ไอ้ตัวม่วงไอ้ตัวม่วงมามานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิโหดมากมั้งโหดมากมั้งโหดมากมั้ง อะไรครับอะไร ยิงใครก่อนไอ้นี่ก็เหมือนกันเอ้ยตีไกลอยู่นะมันอะ เฮ้ย ไอ้ตัวนี้เถาถึกด้วย ถึกด้วยตีแรงด้วยนี่ช่วงแรกๆอะดอกไปแล้วโพเตโต้เน่าไอ้นี่ อืมเฮ้ย โอ้โหได้ยินเสียงมาแต่ไกลได้ยินเสียงมาแต่ไกลซิกแซกไม่ซิกแล้วตีไป ตีไป ไอ้นี่ด้วยใครให้ระเบิด เฮ้ยนั่นมีอีกตัวแหละ กินโชว์เลย แอปเปิล อะไรวะ โกแอปเปิลโกแอปเปิล อืมใครให้ระเบิดครับ เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาตี มาดิครับ ก็มาดิ โอ้พุ่งเข้าใส่ครับพุ่งเข้าใส่ จังหวะนี้ไม่พุ่งไม่ได้ตีไปตีไปตีไป นี่ไงนี่ไงโอ้เวลสามสิบแล้วอะ อะไรอะไรคิดจะวิ่งเหรอคิดจะวิ่งคิดถึงคิดแคทเกี่ยวอะไรกันไม่เกี่ยวพูดไปกันแหละ ไอตัวนี้แหละ อืมเขาได้ข่าวว่าตีแรงกับ อืดเหรอ โหกระจอกเออกระจอกโอ้แป๊บเดียวจะแบบจะเช้าอีกแล้วอ่ะ อาจารย์คุณตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจไอ้นี่เหมือนกันนี่ ระเบิดใส่สักทีดิระเบิดใส่สักทีดิไอ้นี่ก็ตามอยู่นั่นแหละไอ้นี่เหมือนกันนี่นี่ ทำไมหรอตีตีให้ตีเลย อืมอืมทำไมอ่ะ ทำไมซอมซอมบี้ปกติเราไงอ่ะ ซอมบี้ปกติเราไงอ่ะครับผม มาดิโอ้ยดาบก็จะพังว่ะ โอ้ให้ลุมเลยให้ลุมเลยให้ลุมเลยจริง ใช้แค่ดาบเนี่ยใช้แค่ดาบนี่นี่ให้ลุมเลยจริงให้ลุมเลยให้ลุมเลยทำไมครับ ทำไมโอ้โหก็ตีกันไม่เข้าเลยอ่ะตีกันไม่เข้า ให้มันยิงกันเองวะเฮ้ย โอ้ดูครับมาตอนนี้ครับยิงกันแล้วครับซอมบี้สองตัวกำลังยิงกันครับตอนนี้ใครจะเป็นผู้ชนะให้ทุกคนทายกันครับผมฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา เอาฝั่งซ้ายเป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติเป็นการตายจากผมนะฮะผม โอ้ยไอ้ซอมบี้ครึ่งท่อนเฮ้ยไอ้ซอมบี้อ้วนไอ้ซอมบี้อ้วนอ้วนหรออ้วนและถึกด้วยประเด็นมีปรสิตอยู่ด้านในอืมมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับให้ให้ กูให้หมดโลกอ่ะเอ้ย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 เยอะไป เยอะไปเยอะไป อืมเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะหรอไม่กลัวอะไรทั้งนั้นน่ะไม่กลัวอะไรบั่ม มันเป็นแผนไงล่อ creeper มามันเป็นแผนนั่นเองจะเช้ายังไงเอ้ยใกล้เช้าแล้ว เขาเบิ่งหน่อยนั่นไง พี่ครับ เจอกันอีกแล้ว ผมขอเคลียร์พวกนี้ก่อน พี่กับผม มีเรื่องต้องสะสางกันนะพี่ ไอตัวนี้มึงไม่เกี่ยว นี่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  จะเป็นต้องกลัวไหมครับพี่ ถ้าดาบผมพันผมจะใช้มือต่อยพี่เนี่ย ถอยมาตั้งหลักก่อน ผมจะไม่ใช้อาวุธปืน จะไม่ใช้อาวุธ ปืนเด็ดขาด แต่พี่ตีแรงจัง โอ้ย เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะ กูจะไม่ใช้อาวุธปืน กูจะไม่ใช้อาวุธปืนไงเออแต่กูจะใช้ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เดี๋ยว ไม่เหมือนที่คุยกันไว้ เดี๋ยว ไปแล้ว เฮ้ย กูไม่ได้นอนหลายวันเหรออะไรอะไรอะไร กูไม่ได้นอน เดี๋ยวกูไม่ได้นอนหลายวันขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ยมันโผล่มาแล้วครับแฟนทอม แต่นี่เช้าแล้วขอโทษทีนะฮะมันเช้าแล้ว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  โอ้ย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 พี่ทำไมพี่พี่พี่เดินมาขวางครับทำไมพี่เดินอ้าวเอาเชียร์กระสุนหมดกระสุนหมด เฮ้ยทำไมพี่เดินมาขวางผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะยิงตัวด้านหลังนั้นน่ะโอ้ยจะยิงตัวด้านหลังพี่แม่งเดินมาขวางตอนแรกก็จะใช้มัดต่อยแล้วนะ เออแม่งเดินมาขวางกันอีกเฉยไอ้ เดินมาขวางกันหน้าตาเฉยเลยเนาะ เอาละครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอร้องนะครับกดติดตามให้ถึงห้าสิบคนก่อนเลยนะขอแค่ห้าสิบคนก่อนอย่าเพิ่งขอเยอะเออ ขอแค่ห้าสิบคนครับช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปครับให้เขามันติดตามกันเยอะๆนะโอเคครับยุคโควิดอย่าลืมใส่แมสและล้างมือกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผมจะจบแล้วอีก part เดียวก็จบแล้วเย้ บ๊ายบายครับผม เฮ้ยตามอะไรกูเนี่ย นี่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 โอ๊ยเออเออเออ